สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn วันนี้นะครับคาบนี้นะครับเราขึ้นบทใหม่เป็นบทเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูล บทนี้นะครับชื่อบทว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลและนำเสนอข้อมูลนะครับเราก็คงจะเคยเจอว่าเวลาเรามีข้อมูล เคยเจออะไรบ้างครับตั้งแต่เราสอบเข้าเรียนต่อใช่ไหมนะครับหรือเราเรียนแต่ละชั้นนะครับก็มีการบอกคะแนนว่าเราสอบได้คะแนนเท่าไหร่นะครับทั้งห้องเราได้คะแนนเท่าไหร่เหล่านี้ล้วนเป็นข้อมูลนะครับคราวนี้นะครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างคะแนนสอบของนักเรียนชั้นป .3 8 คนเป็นดังนี้เลยนะครับมี8คนนะครับมีคะแนนดังนี้นะครับบันทึกมาเป็นตารางเรียบร้อยนะครับ ตารางนี้นะครับถามว่า ถ้าครูถามว่าใครได้คะแนนมากที่สุดและใครได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับนักเรียนก็สามารถกลับไปดูที่ตารางได้ว่า คนไหนคะแนนมากที่สุดก็ไปไล่ดูแล้วชื่ออะไรนะครับคนไหนคะแนนน้อยที่สุดแล้วชื่ออะไรก็เอามาตอบครูได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ เอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอามาเปรียบเทียบการเอามาใช้ในการประมวลผลทางคณิตศาสตร์นะครับเราก็เก็บไว้ในรูปของการเก็บข้อมูล คราวนี้นะครับ เรามาดูการเตรียมพร้อมก่อนเรียนในหนังสือเรียนของอักษรนะครับเรามาลองดูครับว่าในบทนี้นะครับเราจะเจอความรู้ประมาณไหน นอกจากข้อมูลนะครับที่เราเก็บรวบรวมมาแล้วเรายังเจอเกี่ยวกับการอ่านแผนภูมินะครับนักเรียนลองดูนะครับ ลองอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วตอบคำถามว่านักเรียนทำได้ไหม ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเจอนะครับใครรู้อยู่แล้วก็จะได้แบบไปได้เร็วขึ้นนะครับก็จะเรียนง่ายขึ้นใครยังไม่รู้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูจะสอนเองนะครับดูนะครับข้อ1จำนวนนักเรียนชั้นป .3 ชอบรับประทานผลไม้แต่ละชนิด มีเป็นแผนภาพเป็นแผนภูมิรูปภาพมาให้นะครับผลไม้ก็มีกล้วยส้มมังคุดเงาะทุเรียนนะครับแล้วในช่องของกล้วยนะครับเห็นไหมครับในช่องของกล้วยมีรูปยิ้มยิ้มเนี่ยอยู่ทั้งหมด3ยิ้ม3หน้านะครับมีรูปหน้ายิ้มอยู่3หน้าเห็นไหมครับ ในช่องของส้มครับก็มีรูปหน้ายิ้มอยู่3 4 5 6 7 8มี8หน้าก็แล้วแต่ช่องเลยนะครับซึ่งเขาจะกำหนดให้เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแผนภูมิรูปภาพนะครับจะต้องมีการกำหนดให้รูปภาพแต่ละรูปเนี่ยนะครับแทนจำนวนข้อมูลเท่าไหร่นั่นเองอย่างข้อนี้ก็1รูปหน้ายิ้มแทนจำนวนนักเรียน2คน นะครับเห็นไหมนะฮะคราวนี้ข้อ1ถามว่านักเรียนชอบรับประทานผลไม้ชนิดใดมากที่สุด และมีจำนวนกี่คน ซึ่งง่ายมากเลยครับเราก็ดูว่าอันไหนรูปหน้ายิ้มมากสุดส้มนั่นเองนะครับส้มมีหน้ายิ้มทั้งหมด8หน้าครับเพราะฉะนั้นหน้าหนึ่งนี่คือ2คนนะครับ8หน้ากี่คนเอ่ยนะครับ8หน้านะครับหน้าละ2คนก็8คูณ2 16คนอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ใครรู้อยู่แล้วนะครับลองทำดูนะครับลองคิดก่อนครูก็ได้ครับข้อ2ลองคิดก่อนครูดูนะ ได้ไหม ใครคิดได้นะครับลองดูนะครับตรงไหมเหมือนครูไหมนะครับข้อ2ถามว่านักเรียนชอบรับประทาน ส้มมากกว่าหรือน้อยกว่ามังคุดกี่คน นะครับเรารู้แล้วเนาะเมื่อกี้นะครับส้ม8ภาพนะครับ8หน้ายิ้มเท่ากับ16คนเราเพิ่งเขียนไป แล้วมังคุดครับมังคุดมี4หน้ายิ้มนะครับหน้ายิ้มหนึ่งก็คือ2คนนะครับ4คูณ2ได้8คน ส้มเป็นไงครับให้เทียบส้มกับมังคุดส้มมากกว่าถูกไหม ส้ม มากกว่า มากกว่ากี่คนครับ16 16เนี่ยนะครับลบ8ได้8คน นะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเอาข้อมูลมาประมวลผลได้นะครับข้อ3ครับผลไม้ชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชอบรับประทานเท่ากับกล้วยเราก็ไปดูช่อง ข้อมูลของกล้วยเลย แผนภาพของกล้วยมีหน้ายิ้ม3หน้า มีผลไม้ชนิดไหนมีหน้ายิ้ม3หน้าไหม เงาะนี่ไงเราก็ตอบเลยครับเงาะนั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่มาถามนักเรียนดูก่อนว่าก่อนเรียนนักเรียนพอจะดูเป็นไหมนะครับถ้านักเรียนดูเป็นนะครับนักเรียนจะเรียนบทนี้ได้อย่างง่ายมากนะครับถ้านักเรียนดูไม่เป็นนะครับครูจะสอนเองนะครับไม่ยากเลยนะครับบทนี้เราจะไปด้วยกันนะครับ มา ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าทำได้ไหมนะครับ จำนวนสัตว์เลี้ยงในฟาร์มแห่งหนึ่งมีเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงม้าเลี้ยงแกะ มีหน้ายิ้มเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งเขากำหนดให้ หน้ายิ้ม1รูปเนี่ยนะครับแทนจำนวนสัตว์10ตัว นะครับ สัตว์เลี้ยงชนิดใดน้อยที่สุดมีกี่ตัว เราก็ดูเลยครับรูปหน้ายิ้มใครน้อยสุด ม้าน้อยสุดม้ามีหน้าเดียวเลยนะครับ1หน้ายิ้มเนี่ย1รูปเนี่ยนะครับเท่ากับ10ตัวเราก็ตอบเลยครับม้า มี10ตัว ไม่ยากนะครับใครลองเตรียมความพร้อมไว้นะเดี๋ยวเราจะไปเรียนแบบว่าเราสร้างพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงอีกทีหนึ่งนะครับข้อ2ฟาร์มนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ทั้งหมดเลยทุกชนิดรวมกันเลยแล้วก็นับหน้ายิ้มทั้งหมดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 รูปนะครับไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้ตัวนี้เป็นคำอธิบายเฉยๆเอาเฉพาะที่อยู่ในแผนภูมินะครับ15 รูปรูปหนึ่งคือ10ตัว15คูณ10 150ตัว ประมาณนี้นะครับ ก็ใครทำตามครูได้อย่างรวดเร็วนะครับหรือใครคิดก่อนครูได้อย่างเงี้ยถือว่าบทนี้จะง่ายสำหรับนักเรียนมากนะครับใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละหัวข้อนะครับครูเชื่อว่าจบบทนี้นักเรียนจะทำแบบนี้ได้ทุกคนนะครับ มานะครับการเก็บรวบรวมและการจำแนกข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลและจำแนกข้อมูลก่อนที่เราจะได้แผนภูมิแบบเมื่อกี้นะครับเราไปเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับเริ่มต้นเลยก่อนที่เราจะได้ข้อมูลมาข้อมูลเนี่ยนะครับเราจะหาข้อมูลมาจากไหนวิธีการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับทำได้หลายแบบมากนักเรียนอาจจะสัมภาษณ์ก็คือถามแหล่งข้อมูลตรงๆเลยอย่างตัวอย่างแรกคะแนนของแต่ละคนนักเรียนอยากรู้ว่าคะแนนของแต่ละคนเป็นเท่าไหร่นักเรียนอาจจะเดินถามเพื่อนทีละคนเลยนะครับวิธีการแรกก็คือสัมภาษณ์เป็นการถามข้อมูลโดยตรงนะครับอยากรู้อายุของเพื่อนแต่ละคนในห้องนักเรียนก็เดินถามทีละคนเลยก็ได้นะครับ หรือสำรวจ ข้อมูลบางอย่างนะครับไม่ได้เป็นข้อมูลของคน ข้อมูลบางอย่างไม่ได้เป็นของคนข้อมูลบางอย่างเป็นของธรรมชาติอย่างเช่นเราอยากรู้ว่าขนาดของบ่อน้ำในโรงเรียนเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องลงไปสำรวจใช่ไหมนะครับเราไม่สามารถเดินไปที่บ่อน้ำแล้วถามว่าบ่อน้ำจ๋าบ่อน้ำใหญ่เท่าไหร่จ้าอะไรอย่างเงี้ยบ่อน้ำไม่มีปากตอบไม่ได้ใช่ไหมลูกนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไม่สามารถตอบเราได้แต่เราสามารถสำรวจหรือวัดออกมาได้นะครับขั้นตอนที่3ครับหรือวิธีที่3สังเกต ลองไปสังเกตดูนะครับไปนั่งดูเฝ้าดูว่าสิ่งที่เราสนใจนะครับข้อมูลที่เราอยากได้มันมีขนาดมากน้อยเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับหรือวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือทำการทดลองออกมา เราอยากรู้ว่านะครับถ้าเราเอาสาร A ผสมสาร B ได้สาร C เยอะหรือน้อยแค่ไหนเราอาจจะต้องทดลองออกมาดูนะครับก็มีหลายวิธีนะครับนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างของวิธีที่จะได้มาซึ่งข้อมูลนะครับอาจจะมีวิธีอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นไปขอข้อมูลมาเลยนะครับจากคนที่เก็บไว้แล้วนะครับเอามาใช้ต่อได้เลยอย่างเช่นเราอยากรู้คะแนนเพื่อนทั้งห้องเราไปขอกับครูนะครับที่ทำคะแนนไว้แล้วนะครับเราก็จะได้ข้อมูลมาเลยก็ได้นะครับ หลังจากได้ข้อมูลมานะครับเราก็ต้องเอาข้อมูลไปจำแนกนะครับไปจัดเป็นหมวดหมู่ตามความต้องการของเราเลยว่าเราอยากจะเอาข้อมูลไปทำอะไร ลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันว่าถ้าเราอยากรวบรวมข้อมูลวันเกิดของเพื่อนนะครับว่าเพื่อนในห้องเราเนี่ยนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยนะครับเกิดวันอะไรกันบ้าง ลองดูตัวอย่างข้อมูลนะครับครูก็ไปถามเลยเดินถามทีละคนเลยนะครับ คนที่1ชื่ออะไรนะครับเกิดวันอะไรถามทีละคนเลยนะครับถามมาเสร็จปุ๊บนะครับครูได้ตัวอย่างข้อมูลมาอ่ะนี่ยกตัวอย่างนะ ได้ตัวอย่างข้อมูลมาอย่างนี้นะครับคนที่1เกิดวันจันทร์คนที่2ครูไปถามมาเกิดวันพุธคนที่3บอกว่าเกิดวันเสาร์ก็บันทึกบันทึกบันทึกออกมาอย่างนี้นะครับได้ข้อมูลมาสมมุติว่าห้องเรียนนี้มี20คนก็ได้ข้อมูลมาทั้ง20คนเลยนะครับจากนั้นยังไงต่อครับพอเราได้ข้อมูลมาปุ๊บนะครับเนี่ยเราได้ข้อมูลแล้วนี่เรียกว่าเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว เราลองจำแนกข้อมูลดู เราอยากรู้ว่าวันจันทร์เกิดกี่คนอังคารเกิดกี่คนนี่เราลองจำแนกเนี้ยอย่างนี้เป็นการจำแนกข้อมูลครับเราก็ลองมาจำแนกดูนะ วันจันทร์นะครับวันจันทร์มีกี่คนนะครับเราก็ลองไล่ดูนะวันจันทร์มี1อันไหนเรานับแล้วเราก็ขีดออกนะครับจะได้ไม่นับซ้ำ จันทร์2 3 4 5มีอีกไหมเอ่ยวันจันทร์ ครูเห็น5คนน่าจะไม่มีแล้วนะครับเราก็บันทึกไปวันจันทร์5คนนะครับ วันอังคารครับวันจันทร์นะครับ จันทร์ก็ขีดเลยนะครับเวลาเรานับนะครับเผื่อเรานับไม่ครบนะครับหรือนับเกินอะไรยังไงนะครับเวลานับเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้วิธีขีดนะครับ ลองดูนะครับจันทร์มี5ขีดนะครับ2 3 4เวลานับขีดเพื่อความง่ายทุกๆ5ขีดเราจะขีดที่5เราจะขีดเป็นแนวเส้นทะแยงมุมเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มของขีดตรงนี้มี5ขีดลองดูอังคารบ้างนะครับ อังคารอังคารครับ อังคารตรงไหน คนที่10นี่ไง1ขีด คนไหนอีกคนที่16 1ขีดนะครับเราก็นั่งไล่ไปอย่างนี้นะครับอังคารมีแค่2นะครับพุธครับพุธ1คนก็1ขีด2คน เจอตรงไหนอีกคนที่12ก็ขีดนะครับ คนที่17เราก็ขีดอย่างนี้นะครับพุธนะครับเสร็จแล้วก็ พฤหัสนะครับพฤหัสบดี พฤหัสบดีนะครับ พฤหัสบดี1นะครับก็1ขีดมีอีกไหม ไม่เจอแล้วนะครับพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์ครับ วันศุกร์1ขีด2ขีดลืมขีด1ขีด2ขีดก็มาขีดทีหลังได้นะครับ3ขีด นี่ไงมีอีกนะก็ขีดนะครับแล้วก็มาขีดเพราะฉะนั้นการใช้ขีดมันก็จะ ทำให้เราลดความผิดพลาดได้ดีกว่าการนับแล้วเขียนเป็นตัวเลขนะครับเราลืมขีดตรงไหนเรามาขีดเพิ่มทีหลังได้นะครับ ต่อไปศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับเสาร์1ขีด1ขีดนะครับเสาร์อีก1ขีด นะครับ หมดแล้วนะครับแล้วก็อาทิตย์ครับ อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ก็ คนเดียวเลยเหลือคนเดียวครบแล้ว เห็นไหมครับเราก็จะเห็นว่าเราขีดทับข้อมูลเนี่ยครบแล้วนี่เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการนับออกมาว่าแต่ละข้อมูลนะครับแบ่งกลุ่มตามการจำแนกที่เรากำหนดไว้เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับวิธีการนับอีกแบบหนึ่งก็คือ เรานับวันเลยนะครับ ครูจะใช้สีน้ำเงินนะครับถือว่าสีแดงเนี่ยไม่เกี่ยวนะครูจะใช้สีน้ำเงินนะครับว่าเราจะนับยังไงนะครับเรานับคนที่1เลยคนที่1วันจันทร์เราก็มาขีดใส่ช่องวันจันทร์ คนที่2วันพุธเราก็มาขีดใส่ช่องวันพุธคนที่3วันเสาร์ก็ขีดใส่ช่องวันเสาร์ คนที่4วันศุกร์ก็ขีดใส่ช่องวันศุกร์ คนที่5จันทร์จันทร์6จันทร์6ก็จันทร์7ก็พุธ พุธ8เสาร์8เสาร์9พฤหัสพฤหัส10อังคาร10อังคาร11วันศุกร์ วันศุกร์12วันพุธ วันพุธเห็นไหมขีดมันก็จะเพิ่มไปในแต่ละวันของวันนั้นเลยนะครับ13วันเสาร์13วันเสาร์เห็นไหมครับวันเสาร์เนี่ยสีแดงครูไม่ได้ขีดครูก็จะเห็นเลยว่าสีแดงเนี่ยนะครับไม่ครบ นับไม่ครบนะครับสีแดงนับไม่ครบมันก็จะทวนได้ง่ายเวลาเราใช้ขีดเราก็จะเห็นว่าเนี่ยวันพุธวันเสาร์เนี่ยสีน้ำเงินเราขีดได้3ขีดเห็นไหมครับนี่ยังขีดไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราต้องขีดให้ครบนะครับอ่ะเติมให้สีแดงสีแดงจะได้ครบนะครับคนที่14วันศุกร์ นะครับคนที่14วันศุกร์ คนที่15วันจันทร์ คนที่16วันอังคารคนที่17วันพุธ คนที่18วันอาทิตย์ คนที่19วันศุกร์ คนที่20วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เห็นไหมครับพอเราขีด4ขีดขีดที่5เราต้องขีดแนวเส้นทะแยงมุมนะ มันจะได้รู้ว่า5นะครับจะได้นับกลุ่มง่ายๆเห็นไหมครับถ้าเรานับ2รอบนะครับแล้วเราเช็คข้อมูลตรงกันเราจะมั่นใจเป็น2เท่าว่าถูกแน่ๆนะครับหรือเราก็จะเช็คได้เลยว่าตรงที่เรานับรอบไหนเรานับผิดนะครับหรือถ้าข้อมูลมันเยอะๆหรือเรามั่นใจว่าเรานับรอบเดียวถูกแน่ๆก็อันนี้ไม่ได้บังคับนะว่าจะนับ1รอบหรือ2รอบนะครับครูนับให้ดู2แบบนักเรียนเอาไปฝึกทำได้ทั้ง2แบบนะครับมันจะได้ทำได้อย่างแม่นยำนะครับหรือเวลาเรามีข้อมูลเยอะๆเราทำช่วยกันหลายๆคนก็จะยิ่งดีครับจะได้ยิ่งมาตรวจทานกันว่าเราทำถูกไหม นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการจำแนกข้อมูลนะครับอ่ะ จำแนกข้อมูลมานะครับข้อมูลเมื่อกี้เลยนะครับเราจำแนกออกมาได้ตามนี้เลยนะครับวันจันทร์5คนอังคาร2คนตามนี้นะครับจากนั้น นะครับพอเราจำแนกข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาข้อมูลไปใช้ได้ว่าวันไหนมีคนเกิดวันไหนกี่คนนะครับเราสามารถเอาไปใช้ทำนู่นทำนี่ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการรวบรวมแล้วก็จำแนกข้อมูลนะครับ จากนั้นครับเราลองมาดูกิจกรรมฝึกทักษะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของอักษรนะครับนักเรียนเอาหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของอักษรมาลองฝึกทำดูนะครับว่า นักเรียนจะทำได้ไหม นะครับ กิจกรรมฝึกทักษะนี้นะครับให้นักเรียนจำแนกข้อมูลตามที่กำหนดให้ต่อไปนี้ มีข้อมูลมาให้แล้วนะครับมีข้อมูลมาให้แล้วนักเรียนลองจำแนกดูว่านักเรียนจำแนกตามคำสั่งได้ไหมนะครับเขามีความต้องการอะไรครับเขาสำรวจข้อมูลมาแล้วนะครับว่าป.3 ห้องนี้ ชอบรับประทานไอศครีมรสต่างๆดังนี้ จากข้อมูลนะครับให้นักเรียนจำแนกข้อมูลว่าไอศครีมแต่ละรสมีจำนวนนักเรียนชอบรับประทานกี่คน เอาแต่ละรสนะว่าแต่ละรสมีกี่คนนะครับ ดูนะครับคนที่1ชอบรสช็อกโกแลตนักเรียนก็เขียนเลยรสแรกที่เจอก็คือ รสช็อกโกแลตนะครับ รสช็อกโกแลต ซึ่งคนที่1ก็ถือเป็น1คนเลย ขีดที่1คนที่1เสร็จแล้วนะครับคนที่2รสมะนาวนะครับก็คนละรสกันก็เขียนขึ้นบรรทัดให้ใหม่นะครับรสมะนาวนะครับขีดคนที่2ทิ้งก็มาขีดใส่ในช่องรสมะนาวคนที่3รสชาเขียวก็เติมครับรสชาเขียว ก็ขีดคนที่3แล้วก็มาเติม1ขีด คนที่4รสนมยังไม่ซ้ำเลยนะครับ4คนแรกไม่ซ้ำเลยก็เติมรสนม รสนมขีดออกนะครับก็มาขีดด้วยนะครับ คนที่5รสมะนาวรสมะนาวมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเขียนช่องใหม่นะขีดคนที่5มาเติมขีด ช่องรสมะนาว คนที่6รสช็อกโกแลตขีดเติมนะครับคนที่7รสชาเขียวขีดแล้วก็เติมนะครับคนที่8รสนม ขีดแล้วก็เติมคนที่9รสชาเขียวขีดแล้วก็เติม คนที่10รสนมขีดเติม คนที่11ไอศครีมรสช็อกโกแลต ขีดเติมครับคนที่12ก็รสช็อกโกแลตขีดเติมคนที่13รสมะนาว ขีดเติมคนที่14รสช็อกโกแลตขีดเติมสังเกตนะรสช็อกโกแลตมีแล้ว4ขีดต่อไปขีดที่5ต้อง เอาแนวทะแยงอย่างนี้จะได้รู้ว่าเป็น5นะครับ คนที่15รสมะนาว คนที่16ก็รสช็อกโกแลต คนที่16รสช็อกโกแลตพอขีดที่6ถัดไปนี่ก็ขึ้นกลุ่มใหม่นะครับขึ้นขีดใหม่ นะครับก็จะตอบได้ว่ารสช็อกโกแลตกี่คนครับ รสช็อกโกแลต5กับ1เป็น6เห็นไหมครับมันจะดูง่ายว่านี่5แน่ๆเพราะว่าเราขีดเป็นเส้นทะแยงมุมไว้นะครับรสช็อกโกแลตมี6คนนะครับกลัวปากกาแดงเติมนะ6คนรสมะนาว4คนชาเขียว3คนรสนมก็3คนนะครับนี่คือวิธีการแยกข้อมูลที่ไปลองฝึกดูในหนังสือเรียนของอักษรนะครับมีข้อมูลพร้อมให้นักเรียนไปฝึกได้เลยนะครับ โอเคนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก่อนจากกันไปวันนี้นักเรียนมีความรู้อะไรบ้างครับเกี่ยวกับการรวบรวมและก็จำแนกข้อมูล นะครับวิธีการรวบรวมข้อมูลมีอะไรบ้าง มีเยอะเลยใช่ไหมสอบถามสังเกตทดลองนะครับสำรวจใช่ไหมครับ4ขั้นตอนนะครับก็แล้วได้ข้อมูลมาแล้วนักเรียนจะทำยังไงถึงจะสะดวกในการเอาไปใช้งานนักเรียนควรจะจำแนกข้อมูลด้วยใช่ไหมครับถูกไหมนะครับเนี่ยวันนี้เราเรียนไปประมาณนี้นะครับคาบหน้านะครับเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันต่อแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันต่อครับคาบนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education